สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็เข้าสู่ช่วงสัปดาห์ที่สามของเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับราคาทองคำ gold spot ยังคงปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงแล้วก็ทำสถิติสูงสุดตลอดกาลมาอย่างต่อเนื่องนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นแต่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์สัปดาห์นี้ลุ้นกันว่าจะไปต่อหรือเปล่านะครับก็เพราะว่าปัจจัยหนุนก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางบริษัทเล่งหงษ์ คอมโมดิตี้จำกัดนะครับมาดูมุมมองการลงทุนของทางเล่งหงแล้วก็แนวโน้มของราคาทองคำทั้งราคา gold spot แล้วก็ราคาทองคำไทยด้วยนะครับว่าสัปดาห์หน้าจะยังคงไปได้อีกหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีการพักตัวแล้วแล้วก็จะวางแผนการลงทุนกันอย่างดีพูดคุยกับทางคุณภัทรินเลยครับและคุณภัทรินครับ
สวัสดีค่ะ
gold spot ยังแข็งแรงมากเลยครับทั้งทาง fundamental แล้วก็ทางเทคนิคเช้านี้ เอส พี ดี อาร์ยังซื้ออีกยี่สิบตันคุณภัทรินเอาไงดีครับสัปดาห์หน้า
ค่ะ ใช่ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังมี All Time High
อืม
มาแทบวันเว้นวันอะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
ทุกวัน อืมอืม
ก็ เอ่อ แต่ ต แต่อย่างที่บอกมาตลอดอะนะคะ เพราะว่าทองเนี่ยต้องบอกว่ามันขึ้นติดต่อกันมาประมาณ เจ็ด หรือ แปด สัปดาห์
อืม
แบบอย่างรุนแรงแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ มันก็แน่นอนว่ามี ถ้าตามเทคนิคอะค่ะ มัน แนวโน้มมันขึ้นชัดเจนมาก ๆ เพราะว่ามันขึ้น ขึ้นมาแรงมาก
ครับ
แนวโน้ม ท เทคนิคในสัปดาห์หน้าก็ยังมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ
อืม
ยกเว้นว่าจะหลุดแนว สองแปดแปดศูนย์ ลงไป
อืมฮึ
นะคะ
อืมฮึ
ถ้าหลุดแนว สองแปดแปดศูนย์ ลงไปเนี่ย ทำให้ทรงขาขึ้นเนี่ยเริ่มเสียทรงนะคะแต่
ครับ
แต่ แต่ต้องบอกว่าระยะ ยังไงระยะ เอ่อ ถ้าหลุด สองแปดแปดศูนย์ เนี่ย ระยะยาวก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่อะนะคะ กว่า กว่าจะหักลบตรงนั้นได้น่าจะค่อนข้างยาก
ครับ อือฮึ
นะคะ เอ่อ แล้วเรื่องที่ เอ่อ เราคุยกันสัปดาห์ที่แล้วว่า
อืม
เอ่อ ประธานาธิบดีทรัมป์จะมีการคุยกับ เอ่อเพื่อสยุติสงคราม
ปูติน
อา อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ยังไม่เสร็จสิ้น แล้วก็ดูเหมือน
เงียบไปเลยนะคุณมิลินเงียบไปเลยเนาะ
<chuckles> ค่ะเงียบไปเลย ใช่ค่ะ
อืม
ก กลับได้ยิน เอ่อ ข่าวที่ไม่ค่อยจะดีนักด้วย เช่นว่า เอ่อ ทรัมป์เนี่ยไปเรียก เอ่อ ประธานาธิบดีของ ของยูเครนนะคะว่าเป็นเผด็จการอ่าทำไมไม่เลือกตั้ง
ยูเครน อืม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  อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืมอืมอืม
ฟังดู ฟังดูยิ่งเหมือนแย่ไปอีก แล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าที่เขาจะไปพบกับ เอ่อ ท่านปูตินที่ซาอุดีอาระเบียเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ
อืม
ก็ต้องรอติดตามตรงนั้น
อืม
แล้วก็แถมสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ทรัมป์เนี่ยเขาก็ยังมี เอ่อ การประกาศเกี่ยวกับภาษีเรื่อย ๆ ออกมาเรื่อย ๆ เลยนะคะว่า
ครับ
อ่า หลังจากที่ได้ขึ้นภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อ เหล็กอลูมิเนียมอะไรไปแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะประกาศชัด ๆ อีกทีหนึ่งวันที่ สอง เมษานะคะว่า เขาจะขึ้นภาษีเกี่ยวกับ
อืม
เอ่อ รถยนต์นะคะ
รถยนต์
ยานะคะ แล้วก็เซมิคอนดักเตอร์นะคะ
ชิป อ่าฮะ
สามอย่าง โดยที่ไม่ได้บอกว่าประเทศอะไร ก็คืออะไร ประเทศอะไรก็แล้วแต่ที่ ที่สหรัฐนำเข้า สาม อุตสาหกรรมเนี้ยเข้ามา
อืม
ค่ะ ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราว ๆ นั้น เขา เขาก็พูดประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะประกาศอีกทีหนึ่ง สอง เมษา ก็ทำให้มีแรงกระเพื่อม เอ่อ ของ ของทองคำอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเรื่องพวกนี้ก็จะเป็นแรง
อืม
แรงหนุนต่อราคาทองคำค่ะ
มันเป็นสามอุตสาหกรรมใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของชาวอเมริกันเหมือนกันนะคุณไม่เรียนถูกปะ
ใช่ค่ะใช่
ทั้งรถยนต์ทั้งตัวชิปเซมิคอนดักเตอร์ทั้งตัวยา
แน่นอนค่ะ กระทบยุโรป ใช่ไหมคะ เพราะว่ารถที่มาจากยุโรปก็เยอะ
อืม
กระทบเอเชียแน่นอน
เอเชีย ครับ
รถที่มาจากเอเชียก็ค่อนข้างเยอะ เอ่อ ส่วนยาเนี่ยน่าจะกระทบแบบอินเดีย อะไรพวกเนี้ย อย่างเงี้ยค่ะ
ยุโรปด้วยเต็มเต็มเลยแหละอ่าฮะ
ยุโรป ใช่ค่ะ ซึ่ง เอ่อ Semiconductor ก็จะเป็นออกไต้หวันจีนอะไรอย่างงี้ค่ะ
ไต้หวันครับอืม
เอ่อ ก็ต้องบอกว่า มันก็เป็นแรงกระเพื่อมใหญ่สำหรับทองคำ
อ่าฮะ
แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้ธนาคารใหญ่ ๆ หลายแห่งอย่าง Goldman Sachs ก็เริ่มประกาศ
อื มอืม
อ่า เปลี่ยนเป้าเป็น สามพันหนึ่งร้อย นะคะ
อืมฮึอืมฮึ
ของราคาทองในปีนี้ ซึ่ง เอ่อ ต้องบอกว่า ร้อย เหรียญ ร้อย กว่าเหรียญเนี่ย จริง ๆ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยตก สามร้อย เหรียญแล้ว
อืม
นะคะ โดยประมาณนะคะ ตั้งแต่ต้นมกราที่ผ่านมา เพียงแค่เวลาประมาณเดือนกว่า สอง เดือน
ครับ
นะคะ อีก อีก ร้อย เหรียญเนี่ยไม่ยากเลยนะคะที่จะไปถึง แต่ว่าเราต้องบอกว่าทุกคนซื้อ ๆ ๆ มัน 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 มันจะต้องมีจังหวะที่รายใหญ่ take take profit ค่ะใช่
ขายบ้าง นะ
เพราะว่าสมมุติว่าทุกคนบอกว่าเป้าเนี่ย
อืม
อ่า ประมาณ สามพัน ยืน ยืน เบส ตรงนั้นเอาไว้ก่อนเนี่ย เอ่อส่วนตัวมองว่าถ้าถึง
อืม
สามพัน จริงอะ มันน่าจะมีแรงขายทำกำไรอะนะคะ เพราะว่า
อืม
ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าจะไปกว่านี้อีกไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุก เอ่อ มองว่าถ้าเกิดรอไปอีกกลัวจะติดดอยหรือเปล่า อ่า ไม่รู้นะ <chuckles>
<chuckles> ครับครับครับ
ใช่ไหมคะ ก็คือน่าจะมีแรง take profit มากพอสมควร
อืม
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะใกล้ที่จะไปถึงมาก ๆ แล้วก็ เอ่อ ส่วนตัวมองนะคะ มองว่าถ้าจะเล่นขาซื้อเนี่ย
อืม
อาจจะต้องเป็นระยะสั้นจริง ๆ นะคะ
อืม
เช่นว่า สมมุติว่ามันเบรกไอ้ตัว เอ่อ All time high ล่าสุด ซึ่งสองเก้าห้าสี่
อืม
ไป หมู่เนี้ยที่ เท่าที่เห็นนะคะ เพราะว่ามัน All time high บ่อยมาก
อืม
ๆ แทบทุกวัน อย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ
อืม
มัน มันจะเพิ่มกว่า All time high เดิม อย่างเงี้ย ประมาณ สิบ เหรียญ สิบ กว่าเหรียญ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ ไม่ได้เยอะเลยนะคะ แล้วมันก็ย่อ
อืม
ย่อลงมา อย่างเงี้ยค่ะ เพราะงั้นเรามองว่าอย่างจาก เอ่อ ห้าสี่ อย่างเงี้ย สมมุติมันไปแถว หกห้า
ครับ
สองเก้าหกห้า อะไรอย่างเงี้ยถ้าเรา
แล้วก็ย่อกลับ
follow อ่า เราก็ควรจะ take สัก สิบ เหรียญ อย่างเงี้ย เราก็ควรจะรีบ ๆ take ไปก่อน
อืม
เผื่อความเสี่ยง แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงค่อนข้างมาก เกิดมันไม่ผ่าน เกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึอือฮึอืม
ก็ โดยเฉพาะแนวจุด ถ้าสมมุติว่ามันไปถึง สามพัน จริง ๆ เนี่ย
อืม
มองว่าจุดนั้นน่ะควรที่จะ ถ้ามีฝั่งซื้อก็ควรที่จะ take profit ไปหมดก่อน แล้วดูสถานการณ์
อืม
จะดีกว่าค่ะ
เพราะมันดูเหมือนแบบเวลามันดันขึ้นไปมันก็ดันขึ้นไปไม่เยอะเนาะคุณไม่ลืมเนาะแล้วก็มันก็ย่อตัวลงมาถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ พัก เอ่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะสังเกตว่า All time high ก็จริง แต่ว่ามันจะเพิ่มกว่า High เดิม ไม่เยอะเลย แบบสิบ
อืม
เหรียญ สิบ กว่าเหรียญ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ผมไปดูทางเทคนิคอะคุณมาริน มันบวกมา
ค่ะ
เจ็ด วีคติดต่อเลยนะ เป็นแท่งเขียวมา
ใช่ค่ะ
เจ็ด วีคติดต่อเลย ถือว่าค่อนข้างจะแรง แรงมากสุดประวัติศาสตร์เลยเปล่าเนี่ย
แรงมาก น่าจะใช่เลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ปีใหม่ สามร้อย กว่าเหรียญแล้วอะค่ะ ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เรา
อืม
เรา หรือนักลงทุนหลาย ๆ คนก็น่าจะมองว่า ยังไงมันน่าจะมีการปรับฐานได้แน่นอน
อือฮึ
ซึ่งไม่แปลกเลยถ้าจะปรับฐานสักแบบ
อืม
ร้อยสองร้อย เหรียญ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็จะครึ่งหนึ่ง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ เพราะงั้น
อืม
เอ่อ ก็ต้อง ต้อง ต้องระมัดระวังตรงนี้
ครับ
มอง มองว่าการ การเข้าซื้อตอนเนี้ย อ่า ถ้าซื้อเพื่อเก็บสะสมยาว ๆ นี้บอกกันตลอดนะคะ
อืม
ไม่มีปัญหาเลย
อืม ไม่อืมๆ
นะคะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าระ ระยะสั้นเนี่ยเรามองว่าต้องสั้นจริง ๆ ถ้าจะเข้าซื้อกำไรปุ๊บ
ครับ
รีบ ๆ ออก อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ สัปดาห์หน้าโฟกัสอะไรกันดีบ้างครับ
สัปดาห์หน้านะคะ เห็นมีตัวเลข เอ่อ จี ดี พี นะคะที่ที่มองว่าอาจจะมี
อืม
มีทำให้มีแรงกระเพื่อม
อืม
บ้างนะคะ มี Consumer Confidence นะคะ แล้วก็
อืม
มีตัว Core พี ซี อี
อ๋อ ตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้สำคัญนะ อาร์ วี ซี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกนั้นตัวเลขอื่นๆที่ผมมองโอ้โหเบาไปเลยนะคุณไม่เรียนช่วงนี้เบามาก
ใช่ จริง ๆ ที่จะ ที่จะหนักก็คือต้องรอดูว่าท่านทรัมป์จะออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับ
อืม
เรื่อง Tariff เรื่อง เรื่องการขึ้น
ครับ
ภ กำแพงภาษีต่าง ๆ หรือว่าเกี่ยวกับการเจรจารัสเซียยูเครน อะไรพวกนี้มากกว่าค่ะ
อือฮึ
ที่ ที่จะมีแรงกระเพื่อมต่อราคาทองคำค่ะ
ครับ อย่างนี้กลยุทธ์การลงทุนสัปดาห์หน้าเล่งหงแนะนำยังไงดีครับ
เอ่อ เราให้กรอบอะนะคะ ตอนนี้ ณ วันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ
อืม
สองเก้าสามหก นะคะ เรายังมองกรอบ High เดิมเอาไว้ก่อนนะคะ High เดิม
ครับ อือฮึ
ซึ่งเรามองว่าถ้าสมมุติมันเบรกตรงเนี้ย คือด้วยแนวโน้มกับจากที่มันผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ถ้าไม่ได้มีข่าวอะไรรุนแรงเนี่ย เรามองแนวต้านถัดไปนะคะ ก็คือบริเวณแถว หกห้าเจ็ดศูนย์แถวๆ
ครับ
นี้ก่อน
อืม
นะคะ ซึ่ง เอ่อ ถ้าเกิดมันขึ้นไปถึงตรงนั้นได้ก็แนะนำให้ ให้ Take Profit
ครับ
ไปก่อนนะคะแล้วกรอบล่างเนี่ยเรามองว่า
อือฮึ
เอ่อ เป็น Low ของเมื่อวานนี้เลย ก็คือประมาณ สองเก้าหนึ่งห้า
อือฮึ
นะคะ ถ้าหลุด สองเก้าหนึ่งห้า ไปมองที่ สองแปดแปดศูนย์ถึงแปดห้า แถว ๆ นั้นนะคะถ้าหลุดตรงนั้นเนี่ยก็คืออาจจะรอยาวนิดหนึ่ง
อืม
เพราะว่ามอง มองการปรับฐาน แต่ระยะสั้นหรือระ ระยะยาวเนี่ยไม่แน่ใจค่ะ
ครับ
ต้องดูข่าว Fundamental ประกอบด้วยค่ะ
อ่า ทองไทยล่ะครับ
ทองไทยเนี่ยวันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย นะคะ
ครับ
มองว่า เอ่อ แนวรับแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพันสามร้อย นะคะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ ย่อลงมาอีกหน่อยก็ได้ประมาณ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย ค่ะ
ครับ ข้างบนครับ
ข้างบนนะคะ ขอ เอ่อ เป็นที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน ก่อนแล้วกันค่ะ แล้วก็ High เดิมที่เคยเกิดขึ้นนะคะ
อือฮึ
ก็คือประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย สี่ร้อย แถว ๆ นั้นค่ะ
อือฮึ แต่ว่าจริงๆนะคุณมารินเรามองภาพรวมว่าผมยังไม่เห็นอะไรที่จะทำให้ราคาทองคำมันลงไปได้เลยนะ
ใช่ค่ะ ก็ เอ่อ ต้องบอกว่า อ่า ถ้าเกิดว่ามีการ ยุติสงคราม คุยกันรู้เรื่องได้
อืม
ได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอะนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องสงครามการค้าอยู่ ใช่ไหมคะ
อือฮึ
ถ้า ถ้า ถ้ามีเรื่องสงครามการค้าอยู่เนี่ย เราต้องบอกว่า คือช่วงเนี้ยเนื่องด้วยว่าท่านประธานาธิบดีเนี่ยเพิ่งขึ้นรับตำแหน่งใหม่ ๆ ก็จะมีนโยบายออกมาเรื่อย
อืม
ๆ เรื่อย ๆ เรามองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะเริ่ม ส เบาบางกับเรื่องการประกาศนโยบายเนี่ยอาจจะเริ่มเบาบางลงเพราะว่าทุกอย่างเข้าที่ลงตัวแล้ว
อืม ๆ อืม
ก็มีความเป็นไปได้ที่ เอ่อ จะทำให้ราคาทองคำไม่กระเพื่อมตลอดเวลาแบบ แบบตอนนี้ อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ คุณมาริน ครั้งที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องของไอ้ค่าพรีเมียมของตัวการนำเข้าส่งออกทองคำ
อา ค่ะ
ตรงนี้มัน มัน มันส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในประเทศมากน้อยแค่ไหนอะครับคุณภัทริน
อา เรา อันนี้ <chuckles> เราต้องบอกจริง ๆ ว่าด้วยเป็น เอ่อ ผู้ประกอบการด้านเนี้ยค่ะ ต้องบอกว่าผู้ประกอบการทำกำไรค่อนข้างยากในช่วงเวลาที่ผ่านมาจริง
อืม ครับ
ๆ เพราะว่า เอ่อ ต้องเปรียบเทียบอย่างงี้นะคะ สมัยก่อนเนี่ย อย่างสมาคมค้าทองคำเนี่ย สเปรดหนึ่งร้อย
อืม
ใช่ไหมคะ แต่สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ร มัน หนึ่งร้อย มาตั้งแต่ราคาทองคำหลักพันค่ะหลักพันบาท
อืม ๆอื อ ๆ ๆ ๆ
ก็เปรียบเสมือนกับว่าต้นทุนเนี่ย อ่า สมมุติ สี่พัน บาท ราคาทองคำ
ครับ
ใช่ไหมคะ
อืม
สเปรดประมาณ หนึ่งร้อย แต่ตอนเนี้ย สี่หมื่น ก็ยังสเปรด
อาหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
อยู่ อืม
อา เพราะฉะนั้นการทำกำไรของ ของผู้ค้าทองคำเนี่ยต้องบอกว่ายากมาก ๆ แถมมีค่าพรีเมียมที่ต่างประเทศกับ ดิสเคานต์ ถ้าเราส่งออกอะนะคะ
อืมๆ
ที่ต่างประเทศคิดเราสูงมาก ๆ ในช่วงที่ผ่านมา ประกอบกับค่า Swap ที่สูงมาก
อืม
ๆ อีก ก็เป็นช่วงที่ค่อนข้าง อ่า ยากเหมือนกันนะคะ ในการ ในการทำกำไรก็ต้อง
อืม
เอ่อ ขอให้มัน ช่วงเนี้ยมัน มันเหมือนเป็นช่วงที่มีความไม่แน่นอนสูง อย่างเงี้ยค่ะ เขา เขาปรับกันทุกวันเลยนะคะ
อืม
ค่าต่าง ๆ เหล่าเนี้ยบางวัน
อือ ๆ ๆ
บางวันดี บางวันแย่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการปรับกันบ่อย
อือฮึ
ๆ ซึ่งต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ย มันค่อนข้างเสถียร หมายความว่าเช่น
ครับ ๆ
ค่านำเข้าก็ประมาณเนี้ยแหละ
อืมอือฮึ
ส่งออกดิสเคานต์ ก็ประมาณเนี้ยแหละ แต่ว่า
ครับ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมี มีขึ้นมีลงที่ค่อนข้างแบบเยอะมากพอสมควรนะคะ
อืม ๆแล้ว
ค่ะ
แล้วอย่างงี้มัน มันคือมันส่งผลไปต่อที่สมาคมเตรียมประกาศปรับขึ้นค่ากำเหน็จด้วยเปล่าครับ?
แน่นอนค่ะ จริง ๆ แล้ว เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งเลย ค่ากำเหน็จทองคำที่ขึ้น สามร้อยบาทนะคะ
อืม อือ
เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะ
ฮึ ๆ
ต้นทุนสมัยก่อนน่ะบาทละ สี่พันใช่ไหมคะ
อืมครับ
ก็ หนึ่งร้อย
อืม ตอนนี้สี่หมื่น
หรืออ่า
แล้วเนาะ
ค่ากำเหน็จ ห้าร้อย ใช่ไหมคะ แต่ตอนเนี้ย
อืม ๆ
สี่หมื่น จริง ๆ ขึ้น สามร้อย ต้องบอกว่าแบบน้อยมากนะคะแต่ว่าก็
น้อยมากอืม
ก็เข้าใจอะค่ะ ก็เป็นไปตามนั้น
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่
ค่ะ
ที่ เอ่อ คนดูเราถามเข้ามานะคุณมาริน ไอ้เรื่องของขาดทองคำในตลาดมีไม่พอเพียง
อาได้
อะไรพวกเนี้ยครับ เออ ตรงนี้มันจะส่งผลต่อ ต่อนักลงทุนเมืองไทยไหมครับ?
จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มปรับตัวกลับมา เอ่อ มีสต็อก มีทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วมันเป็นเพียงช่วงระยะเวลาสั้น
อ๋อครับ
ๆ เท่านั้นน่ะนะคะ
อืมอืม
ถามแต่ถามว่าค่าพรีเมียมยังสูงไหม ก็ยังสูงแต่มีมีของ
ยังสูงอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนใน ในประเทศไทยต้องไม่มีความกังวลเลยค่ะคือ
อืม
เอ่อ ซัปพลายเออร์อย่างเราเนี่ย นักลงทุนซื้อมาเราซื้อ เราสั่งซื้อทันที
อ่าโอเค
เพราะงั้น เอ่อ ช่วงที่ซัปพลายเออร์ใหญ่ ใหญ่ในต่างประเทศบอกว่าขาดของอาจจะเป็นแค่ชั่วคราว แต่บอกว่าเราต้อง เราได้มีคำสั่งซื้อไปแล้ว เพราะงั้น
อืม
เขาขาดชั่วคราว แต่ยังไงเขาต้องสามารถส่งทองให้เราได้ อย่างเงี้ยค่ะเพราะเราเราได้
ครับอืมอืม
ส ส่งคำสั่งซื้อไปแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็โอเคก็คลายกังวลได้เนาะ
ใช่ค่ะไม่มีกังวลเลยค่ะเรื่องนี้ไม่ต้องตกใจ
หลาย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 คนหลายหลายคนถามเข้ามาพอสมควรนะคุณนรินทร์ว่าเออว่ามันจะส่งผลต่อคนที่เล่นทองออนไลน์ไหมส่งผลต่อคนที่ทำ
<chuckles> ค่ะ
ดี ซี เอไหมอะไรทำนอง
อาไม่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะ ส คือตอนนี้ เอ่อ เรื่อง เรื่องของ เอ่อ สต็อกทองในต่างประเทศ อะไรอย่างเงี้ย ก็กลับมาค่อนข้างเหมือนเดิมแล้ว
อืมกลับมาหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมตอนนี้ก็คือก็คนก็ที่น่ากังวลที่สุดก็คือคนที่ซื้อทองรูปพรรณคุณนรินทร์เนาะเออราคามันจะสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยเนาะ
ก็จะมีเรื่องค่ากำเหน็จเพิ่มเข้ามา
อืม
แต่ว่า เราต้องบอกตรง ๆ อย่างงี้นะคะว่า จริง ๆ แล้วอะที่ประเทศไทยอะซื้อทองคำอะค่ะ
ถูกสุดแล้ว
พรีเมียมคือถูกที่สุดในโลก ต้องบอกใช้คำนี้เลยค่ะ
อืมอืม
เพราะว่า เอ่อ ประเทศอื่น ๆ ลองไปซื้อดูได้เลยนะคะ เขาบวกพรีเมียมกันเป็นแบบ หลายพัน บาง บางบางชนิดเป็นหลักหมื่นด้วยซ้ำอะนะคะค่าแรง
อืม อืมฮึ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 
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ประเทศไทยเนี่ย ถ้าซื้อทองคำแท่งเนี่ย โอ้โฮ
อืมอืม
เรียกว่าไม่มีเลย ถ้าทอ แท่งห้า
อืมใช่
บาทขึ้นไป ซึ่งซึ่งไม่มีนะคะที่ไหนในโลกนี้
ใช่
บอกเลยค่ะ ไม่มี ขนาดเรานำเข้าเรายังต้องเสียค่าพรีเมียมต่อออนซ์เลยค่ะ
แล้วแล้วมันจะมีการขยับขึ้นค่ากำเนิดส่วนของทองคำแท่งด้วยไหมครับคุณนรินทร์หรือว่าเอาขึ้นเฉพาะ
อันนี้เรา
แค่ของ
อันนี้เรา เรา เราเคารพการตัดสินใจของทางสมาคมค้าทองคำเลยค่ะ
อืมอืม
สมาคมกำหนดยังไงมา ก็เราพร้อมที่จะ
ว่าตามนั้น
ใช่ค่ะ เราพร้อมที่จะตามค่ะ
อืม โอเค นี่ก็คือข่าวสารนะคุณพิรินทั้งทั้งตัวในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับคุณพิรินครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางบริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับบอกแล้วครับว่าราคาทองคำยังคงปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับจากต้นปีบวกมาแล้วกว่าสามร้อยดอลลาร์นะครับแต่ว่าระยะหลังก็เริ่มส่งสัญญาณแปลกๆเหมือนกันนะครับต้องดูนะครับว่าหลังจากที่ราคาทำ all time high ขึ้นก็ขยับขึ้นไม่มากนะครับแล้วก็มีการทิ้งตัวลงแรงๆด้วยนะครับแต่ว่ามองแนวต้านสำคัญไว้ตรง สามพัน ดอลลาร์นะครับตรงนั้นอาจต้องมีการพิจารณานะครับว่าจะมีการพักตัวแรงๆระดับ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ดอลลาร์ได้หรือไม่นะครับเพราะว่าราคาขึ้นมาร้อนแรงแล้วก็ยังไม่มีการพักตัวแรงๆเกิดขึ้นเลยครับในช่วงที่ผ่านมาขณะที่ปัจจัยหนุนราคาทองคำยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับนโยบายภาษีโดนัลด์ทรัมป์เรื่องของการเจรจารัสเซียยูเครนก็ที่จากเดิมว่าจะจบง่ายๆก็ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับที่ เอส พี ดี อาร์ ก็ซื้อทองคำมากถึง ยี่สิบ ตันตรงนี้ต้องจับตาดูนะครับว่าหลังจากนี้ราคาทองคำจะเป็นอย่างไรส่วนราคาทองคำไทยครับก็ยังย่อซื้อเหมือนเดิมนะครับหากลงมาแถว สี่หมื่นหกพัน ต้นๆก็เป็นจุดที่เขาซื้อก็แนวต้านก็อยู่ประมาณสักเกือบ สี่หมื่น มื่นเจ็ดพัน บาทแล้วครับต้องมาดูกันนะครับว่าราคาทองคำไทยจะขยับตามราคา gold spot ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนี่คือข้อมูลที่ GoAround ที่ผมฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ